ก็พี่ประธานกตลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้การครับพลตำรวจตรีเดชระพีนะครับ แล้วก็ท่านพีรวัฒน์นะครับ ประธานกตลจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยนะครับ ที่ วัดตาลชุมชนวัดตาลนะครับหมู่หนึ่งตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็มีประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากประมาณเกือบสองร้อยนะครับ ที่มารับของช่วยเหลือแล้วพวกเราได้เข้าไปเยี่ยมในพื้นที่นะครับ ที่ยังน้ำยังท่วมขังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ลดลงเลยนะครับ ประมาณถึงเอวเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ประชาชนยังเดือดร้อนอยู่ครับ
วันนี้นำอะไรเอามาแจกบ้างคะดร
ครับก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วเครื่องอาหารที่ดื่มที่กินได้เลยครับ ที่ไม่ต้องปรุงครับ เอามาแจกให้แล้วก็มียา ฆ่าเชื้อยารักษาโรคด้วยครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ดรฝากให้กำลังใจชาวบ้านในชุมชนวัดตาลหน่อยค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ท่านผู้การนนทบุรีนะครับ ท่านเดชระพีนะครับประธานพีรวัฒน์ประธานกตลจังหวัดนนทบุรี ได้ร่วมแรงใจเข้ามาช่วยดูแลไม่ว่าเรื่องความปลอดภัยหรือการเป็นอยู่นะครับ พวกเรายินดีรับใช้ประชาชนนะครับ ตำรวจนนทบุรี และกตลจังหวัดนนทบุรียินดีรับใช้ครับ
ได้เขาชอบหลอกกัน ได้เขาชอบหลอก
นี่ผมเริ่มลงแล้วนะ
แค่นี้ครับ